สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง Channel YouTube นะฮะกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับวันนี้ก็ ยามเย็นยามมืดนะครับ <laughs> ตอนที่ถ่ายทำรีวิวก็ที่ฟอร์ดพระประแดงครับ เช่นเคยนะครับ พบกับกอล์ฟที่ฟอร์ดพระประแดงอย่างนี้แน่นอนครับ ต้องมีรูปหล่อนะครับ มารีวิวให้ชมกันนะครับ ก็วันนี้ก็เป็น Wildtrak ครับนะครับ ต้องบอกก่อนเลยขายดีตลอดกาล นี่นะครับ วันนี้นะครับรถที่ก๊อฟมารีวิวนะครับจะเป็นท็อปสุดของขับสอง นะครับนะท็อปสุดของขับสองเป็นรุ่น Wildtrak เนาะ นะฮะเพราะวันที่รีวิวจริงๆเนี่ยนะครับก็ ลงคลิปนะครับ Storm ก็เปิดตัวแล้วก็จะมีตัวท็อปขับสองขึ้นไปอีกนะครับตัวนี้ก็เป็นท็อปขับสอง Wildtrak แล้วกัน นะครับเป็นท็อปขับสองของ Wildtrak นะครับ ยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก๊อฟขึ้นไว้แล้วนะครับ ท่านใดรับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะฮะก็เข้าไปรับชมคลิปก่อนหน้านี้ได้ที่ช่อง Channel YouTube ก๊อฟโปรโมชั่นฟอร์ดครับใน playlist หรือในวิดีโอนะครับมีลงไว้ให้ดูแทบทุกวันนะครับหลายรุ่นหลายสไตล์ชอบแบบไหนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับชอบแบบไหนส่งรูปและคลิปมานะครับวันนี้ครับ นี่พระเอกของเรารูปหล่อคันนี้ครับ Next Gen ครับ Ford Ranger Wildtrak ครับ ตัวนี้เป็นท็อปสุดของตัว Wildtrak นะท็อปสุดของขับสอง Wildtrak เลยนะครับก็เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองจุดศูนย์ ลิตรครับ bi-turbo เกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดครับ สองร้อยสิบ แรงม้านะครับแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรราคาจัดจำหน่ายนะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทสำหรับสีบรอนซ์เงินสีเทาและสีดำ สีพิเศษนะครับบวกเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทก็ประกอบไปด้วยขาวมุกส้มเหลืองครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท เดี๋ยวก็พาไปชมนะครับว่าคันนี้แต่งอุปกรณ์อะไรไปบ้าง ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัว Next Gen เนี่ยนะฮะไม่แต่งก็สวยนะครับ ใส่กระจังหน้าชุดครอบ ก็หล่อแล้วนะครับหรือท่านใดต้องการเป็นแบบอเมริกันออฟโรดก็แต่งได้นะครับ body มันสวยแต่งยังไงก็สวยครับเดี๋ยวก็พาไปดูคันนี้นะครับเรียบๆนะครับเรียบหรูดูดีดูมีสไตล์เลยนะครับรถที่เรามารีวิวเป็นสีขาวมุกครับนะฮะคันนี้นะครับเปลี่ยนกระจังหน้านะครับเป็นกระจังหน้า เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับกระจังหน้า เอฟ โอ อาร์ ดี คันนี้นะครับเป็นกระจังหน้าสีดำทั้งหมดนะครับเป็นกระจังหน้าสีดำ นะฮะแล้วก็ ไฟ แอล อี ดี นะครับคันนี้สามจุดเป็นสีส้มนะครับเราจะต่อก็ได้ไม่ต่อก็ได้นะ ครับฟอนต์ตัวหนังสือนะครับคำว่า Ford นะครับ อ่า ฟอนต์ฟอนต์นะครับตัวคำว่า Ford เนี่ยนะครับก็จะเป็น สีดำนะครับท่านใดต้องการสีแบบไหนอะไรยังไงก็แจ้งได้นะฮะก็แจ้งได้นะครับนี่ก็ เนียบๆเลยนะครับนี่คันนี้ นะฮะ ไหม มันก็ตัดนะครับขาวตัดดำนะมันก็ดูเข้มขึ้นนะครับ ครอบไฟหน้านะครับก็เป็นสี ดำด้านครับนี่ครอบไฟหน้าเป็นสีดำด้านนะฮะ มีไฟวิ่งกลางวันนะครับตัวนี้เป็น แอล อี ดี ด้วยนะไฟหน้าเป็น แอล อี ดี Multi Reflector นะครับ ใส่ครอบไฟเนี่ยเห็นไหมหน้ามันก็ดูเข้มเนาะมันรับกับตัวตัวแบบไฟวิ่งกลางวันนะครับมันดูพอดีนะครับ ไม่บังครับไม่บังไม่บังแน่นอนนะฮะตัวนี้ ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี ครับ นี่ ได้ชื่อว่าท็อปแล้วนะครับท็อปสุดของ Wildtrak ขับสองแล้วอะนะครับมีกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับฝังอยู่ที่โลโก้นะใต้ตัว O ตัว R นะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์หน้าสี่จุดนะครับมีกล่องใต้ป้ายทะเบียนมีเซ็นเซอร์นะครับตัวรับแสงอยู่ที่กระจก นะครับต้องบอกเลยครบครันนะครับรถรุ่นนี้นะครับ มีชายกันชนเป็นสีเงินมีห่วงลากคู่หน้าเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับแล้วก็คันนี้นะฮะฮึบ ลูกค้าเปลี่ยนนะครับ กับก้มตัวนี้นะครับเปลี่ยนเป็นเหล็กนะครับกันแข้งเดิมเป็นพลาสติกนะครับตัวนี้เปลี่ยนเป็นเหล็กนะครับแล้วก็กันมอเตอร์พวงมาลัยนะครับเป็นเหล็กนะครับสองชิ้นนี้เป็นของแท้จาก Ford นะครับ ท่านใดต้องการติดก็แจ้งได้นะครับ มา หล่อเลยนะครับหล่อเลย กระเถิบมานะครับคิ้วล้อนะครับขนาดสามนิ้วเนาะตัวนี้ติดตั้งมาจากโรงงานนะฮะ ทำให้รถดูมีมิติครับมันก็รับกับตัวชุดแต่งไปทั้งหมดเลยเนาะ ปกติเนี่ยรถทั่วไปเนี่ยมันไม่ได้มีคิ้วล้อติดมาอย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะดูแบบ ดูเรียบๆนะดูโล่งๆมาติดมาอย่างนี้ปุ๊บมันก็ดูสวยดูแบบ ดูดูดีเลยนะฮะดูมีมิตินะครับแต่งง่ายนะครับใส่ล้อเดิมยังเท่เลยนะครับ โช้คนะครับเป็นโช้ค monotube นะฮะดิสเบรกเป็นดิสเบรกสี่ล้อเลยนะรุ่นนี้แม็กสิบแปดนะครับสีเทากาไฟสเปคยางสองห้าห้า หกสิบห้า อาร์ สิบแปดนะครับตัวนี้ แก้มนะครับไบเทอร์โบสัญลักษณ์ของตัวเทอร์โบคู่เกียร์สิบ speed นะ กระจกตัวนี้ก็เป็นสีเทากาไฟไฟเลี้ยว แอล อี ดี กล้องสามร้อยหกสิบองศามีไฟสองพื้นนะครับ ตัวราวหลังคานะครับตัวนี้ก็ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับก็ขนาดวิ่งเนี่ยแปด รับน้ำหนักได้แปดสิบโลขนาดจอดนิ่งก็สองร้อยห้าสิบโลนะครับ กันศาสตร์นะครับเป็นกันศาสตร์แท้นะครับของทั้ง Ford นะนี่ทรงจะ slim แบบนี้นะครับ ฟิล์มเซรามิกครับเราติดของ Ultimate ให้เบ้ารองมือเปิดนะครับคันนี้เป็น สีดำด้านนะครับแล้วก็มือเปิดนะครับเป็นระบบ smart key พวกเบ้ารองเนี่ยนะครับเราเลือกได้เนาะ บันไดนะครับเป็นขอบเงินแบบนี้ อ่านี่ดูมุมกว้าง หล่อเลยนะครับครอบฝาถังน้ำมันครับเป็น สีดำด้านนะครับแล้วก็ ตัว sport bar นะครับนี่เป็นสีเทากาไฟเป็นสองชั้นแบบนี้นะครับ มีบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะครับ ไฟท้ายนะครับ แอล อี ดี เนี่ยมันจะเป็นตรงตัว C ตรงนี้เนาะนะฮะ ด้านล่างไม่มีอะไรนะ ไฟเลี้ยวไฟถอยนะครับ เพิ่มมิติเข้าไปโดยการครอบไฟท้ายครับ เป็นสีดำด้าน ฝาท้ายนะครับก็มี คำว่า Wildtrak นะครับ มีไฟเบรกดวงที่สาม มีกุญแจไขล็อกฝาท้าย กล้องฝังที่โลโก้ คันนี้ติดสติ๊กเกอร์เพิ่มให้ด้วยนะครับ มันจะได้ดูแบบดูเด่นนะ ดูมีมิตินะครับ เดี๋ยวนี้ก็ติดทุกคันแหละก็มาให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานเลยบางคันไม่ได้เขียนก็ติดนะครับ กันชนท้ายมีเซ็นเซอร์ถอยหลัง สี่ จุดนะครับ อ่า ฝาท้ายเป็นแบบผ่อนแรงนะครับ นี่ อันนี้เป็นตัว กันแข็งเดิมนะที่เป็นพลาสติกนะครับ เห็นไหมของทั้งฟอร์ดเนาะ ปลั๊กไฟครับ สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์ เป็นตัวต่อบุหรี่ สองร้อยสามสิบ โวลต์ สี่ร้อย วัตต์ เป็นปลั๊กไฟบ้านนะครับ liner มันก็มีโลโก้นะ เป็นลอนนะครับ นั่งก็ไม่เจ็บก้น นะครับ เห็นไหมติดง่าย น้ำหนักเบาครับ เหล็กหนา นะครับ แต่มันเบาเพราะมันมีตัวช่วยนะ ด้านหลังก็ อ่ะ กระจังเราคืนอยู่แล้วนะครับ กระจังคืน พรมแท้คืนนะครับผ้ายางแท้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานอยู่แล้ว มีแอร์หลัง มี ยู เอส บี Type A Type C นะครับ แล้วก็ สองร้อยสามสิบ โวลต์นะ นี่นะครับ ก็จะเป็นประตูเนาะ เติมน้ำมันก็กดตัวนี้นะครับ ล็อกเดียวกัน เบาะไฟฟ้าแปดทิศทางนะครับ ด้านในเป็น เบาะเป็นเบาะหนังดำ ได้ส้มนะครับ นี่โทนดำได้ส้มทั้งหมดนะ เป็น push start นะครับ มีที่วางแก้วซ้ายขวา ไฟหน้าเป็นอัตโนมัติ เปิดไฟตัดหมอกตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวหรี่นะครับ จอกลางและจอหลังพวงมาลัย ตัวนี้เป็นปรับไฟหน้าสูงต่ำ พวงมาลัยนะครับ ก็หุ้มหนังเนาะ เป็น ปรับได้สี่ทิศทางนะครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ น้ำหนักเบาควบคุมรถง่ายไม่กินแรงไม่กินน้ำมันนะครับ มีความแม่นยำนะครับ ขับง่ายคุณผู้หญิงขับสบาย นะฮะ แอร์แบ็กเจ็ดใบครับ รุ่นนี้นะ ตัวท็อปนะครับ ตัวจอตัวนี้ก็ แปด นิ้วนะครับ ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติครับ กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับ มี Ambient Light ด้วยเห็นไหมเก๊สองชั้น จอกลาง สิบสอง นิ้วครับ Sync โฟร์ เอ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สาย รองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass ครับ อ่า แล้วก็รองรับโทรฉุกเฉิน หนึ่งหกเก้า เมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับ สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย แอร์ อิสระแยกซ้ายขวา wireless charge ครับ ยู เอส บี Type A Type C เกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะครับ เล่น manual ได้ เบรกมือไฟฟ้าครับ มาพร้อมกับระบบออโต้โฮโหมดการขับขี่ สี่ โหมดนะครับ มีตัวปิดเซ็นเซอร์ ตัวปิดเรื่องของ เอ่อป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับ รถตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ เปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะ auto high beam นะครับ เตือนกันชนด้านหน้านะครับ มาพร้อมกับระบบช่วยเบรกอัตโนมัติพร้อมตัวจับคนเดินนะฮะ ตัวนี้ ระบบรักษาเลนนะครับ lane keeping มีนะครับ Adaptive Cruise Control นะครับแบบ Standard หรือแบบหยุดนิ่งแล้วไปต่อนะครับแบบ Stop and Go นะก็มีนะครับ Blind Spot เตือนจุดบอดนะครับที่รถมาด้านข้างก็มีเตือนการหลับในก็มีนะครับเตือนการชนเมื่อถอยพร้อมระบบช่วยเบรกอัตโนมัติก็มีต้องบอกก่อนเลยครับราคาขนาดนี้ออปชันขนาดนี้มันจะไปหาที่ไหนถ้าไม่ใช่ Ford นะครับก็ยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่อง Channel YouTube กอบด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงกอบนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์กอบขึ้นมาให้แล้วนะครับคลิปนี้หากมีอะไรผิดพลาดประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ